จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็จัดพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มอบแก่ผู้ประสบภัย จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ 13 ธันวาคม 2568 นายวิลาศ รุจิวัฒนพงศ์ รองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบแก่ผู้อพยพในศูนย์พักพิงชั่วคราว อำเภอศีขรภูมิ อำเภอสำโรงทาบ และกะอำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายประภาส ศรีจันทร์เวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นำผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและเข้าร่วมในพิธีค่ะ ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ค่ะ เป็นมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้ความห่วงใยต่อประชาชนผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่ โดยเฉพาะในสถานการณ์เร่งด่วนหรือวิกฤต เพื่อให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและก็ทันท่วงที ลดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวัน สำหรับการสนับสนุนในเทื่อนี้ค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ตลอดจนความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดสุรินทร์ ที่ซ่อยกันดูแลประชาชนให้ปลอดภัย และได้รับการซ่อยเหลืออย่างเหมาะสมในช่วงสถานการณ์วิกฤตค่ะ